ดูกล้วยไม้นะ ออกดอกสวยงามเลยแต่ใบเหลืองอะ่ะ หาสาเหตุไม่เจอเนี่ยเป็นไรเนี่ย เสียดาย ถ้าเอาใบทิ้งจะรอดไหม อุ้ย หลุดแล้วเนี่ย มันแก่หรือว่ามันเป็นอะไร มันไม่เคยใบเหลืองสองสามใบเหมือนครั้งนี้เลยนะ เพราะเลี้ยงมาหลายปีแล้วอะ อ่ะ ยังไม่ทันตัดเลยหลุดแล้ว ไหนๆเหลืองแล้วก็ออกให้หมดไปเลยนะ อย่าตายนะลูกนะ อยู่มาหลายปีแล้วจะมาตายอะไรตอนนี้ ออกไม่ได้อีก ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรเหมือนกัน เหลืองเหมือนเน่าเลยอ่ะ เออ อย่าตายนะลูกนะ คือต้นเนี้ย เลี้ยงมานานมากแล้ว น่าจะเพราะว่าเพื่อนอ่ะเขาซื้อมาให้ตั้งแต่วันเกิด หลายปีแล้ว แล้วมันออกดอกทุกปีด้วยนะ ออกดอกตลอดทั้งปีอ่ะ เสียดายมัน เดี๋ยวดูข้างบนสิ มีดอกจะออกมาอีกไหม เออ สงสัย อ๋อ นี่ไง ดอกจะไม่เคยหมดนะ เนี่ยเขาจะโผล่มาอย่างนี้ตลอดเลยอะ พออันที่มันออกมาก่อนร่วง อันนี้ก็จะออกบานออก มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยโผล่ออกมา อย่าเป็นไรนะลูกนะ ใจเย็นๆนะ อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วต้องอยู่ต่อไปอีก